กรรมบันดาลตอน กรรมทันตาไม่ต้องรอชาติหน้าโดยท่านเจ้าของนามปากกาสายชน เมื่อข้าพเจ้ายังเป็นเด็กข้าพเจ้าได้ย้ายบ้านจากปากน้ำคือเคยอาศัยอยู่ในตัวเมืองไปอาศัยที่หมู่บ้านแพร่กษาซึ่งในสมัยก่อนนั้นไม่ค่อยจะมีคนรู้จักนักเป็นหมู่บ้านที่ห่างความเจริญมากรอบๆหมู่บ้านปกคลุมไปด้วยป่าหญ้าตามพื้นถนนเป็นดินลูกรังแดงส่วนบริเวณที่ยังไม่มีบ้านปลูกก็เป็นดินดำมีหนองน้ำกว้างใหญ่ซึ่งนับว่าเป็นตำบลหนึ่งที่มีอากาศบริสุทธิ์ท่ามกลางธรรมชาติครอบครัวของข้าพเจ้าเพิ่งย้ายมาอยู่ตามความคิดของข้าพเจ้าในตอนเด็กนั้นเห็นว่าที่นี่ไกลจากตลาดในเมืองมากซึ่งถ้าจะเข้าไปในเมืองทีไรก็ต้องเดินไปถึงปากทางเพื่อที่จะนั่งรถต่อไปตลาดแต่ถึงอย่างไรเพื่อนบ้านทุกคนก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีข้าพเจ้ารู้สึกว่ามีความอบอุ่นมากทุกคนมีน้ำใจโอบอ้อมอารีช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันครอบครัวของข้าพเจ้าในวันธรรมดาจะไม่มีคนอยู่บ้านบิดามารดาของข้าพเจ้าไปทำงานพี่ชายและตัวข้าพเจ้าเองก็ต้องไปโรงเรียนเพื่อนบ้านจะคอยดูแลแทนเพราะส่วนใหญ่แล้วทุกๆคนในหมู่บ้านต่างก็กลัวขโมยจะขึ้นบ้านกันเมื่อถึงวันเสาร์และวันอาทิตย์มารดาของข้าพเจ้าก็จะทำอาหารแจกทุกๆบ้านเพื่อเป็นการตอบแทนที่เขาช่วยดูแลบ้านให้ซึ่งมารดาของข้าพเจ้าถือว่าเป็นการตอบแทนด้วยน้ำใจ บางทีมารดาของข้าพเจ้าก็นัดแม่บ้านมาทำข้าวมันส้มตำรับประทานร่วมกันในตอนนี้ยังไม่มีเหตุการณ์อันใด มีเพื่อนบ้านคนหนึ่งชื่อแสงและภรรยาของเขาชื่อทองมีลูกสาวด้วยกันชื่อจันได้มาชวนคนในหมู่บ้านเล่นแชร์นายแสงเป็นช่างซ่อมเครื่องยนต์เปิดอู่ซ่อมรถที่บ้านของตัวเองนายแสงได้หาคนที่เล่นแชร์ได้ทั้งหมด19มือมือละ200บาทซึ่งนับว่าเป็นเงินมากพอสมควรนายแสงก็ได้มาชักชวนมารดาของข้าพเจ้าเล่นแชร์ด้วยโดยอธิบายว่าถ้าเล่นอีกหนึ่งมือก็ครบ20มือและจะได้มีเงินก้อนถึง 4,000 บาทมารดาของข้าพเจ้าก็ตกลงเล่นแชร์ทุกๆเดือนนายแสงต้องมาเก็บเงินแชร์เขาจะต้องมาคุยถึงเรื่องเงินแชร์เสมอว่าใครเปียไปก่อนเป็นเงินดอกเท่านี้บาทเป็นเงินเท่านั้นบาทมารดาของข้าพเจ้าไม่ค่อยใส่ใจเท่าไรนักมารดาของข้าพเจ้าเชื่อใจนายแสงมากคิดอยู่แต่ว่าถ้าส่งเงินครบก็จะได้เงินก้อนตามจำนวนที่นายแสงเคยบอกเอาไว้ เมื่อถึงกำหนดเงินแชร์งวดสุดท้ายที่นายแสงจะต้องให้มารดาของข้าพเจ้ามารดาของข้าพเจ้าก็เฝ้าแต่รอว่าเมื่อไหร่นายแสงจะเอาเงินมาให้สักทีรอจนกระทั่ง2 ทุ่มกว่าๆนายแสงก็มาบอกว่าเงินยังไม่ได้วันนี้แต่จะได้ภายในอาทิตย์นี้มารดาของข้าพเจ้าก็ไม่ว่าอะไรเพราะเห็นใจคนเก็บเงินอย่างนายแสงคงจะเก็บเงินยังไม่ครบ พอประมาณ1 อาทิตย์ตามสัญญาว่าจะเอาเงินมาให้พอดีตรงกับช่วงที่มารดาของข้าพเจ้าเดือดร้อนที่จะต้องนำเงินสักก้อนหนึ่งไปลงทุนการค้าขายที่ตลาดกับญาติพี่น้องของมารดา มารดาของข้าพเจ้าจึงให้พี่ชายคนโตไปตามนายแสงมาพบ เมื่อนายแสงมามารดาของข้าพเจ้าอธิบายว่าต้องใช้เงินเพื่อจะเอาไปลงทุนนายแสงกลับพูดว่าฉันไม่มีเงินให้หรอกมีแค่500 บาทจะเอาไหมล่ะฉันมีแค่นี้มารดาของข้าพเจ้าก็รับเงินไว้และก็พูดไม่ออกได้แต่ร้องไห้ที่เสียรู้นายแสงเป็นครั้งแรกที่ข้าพเจ้าเห็นมารดาร้องไห้พอเช้าวันรุ่งขึ้นมารดาของข้าพเจ้าตื่นแต่เช้าท่านเตรียมของทำบุญเพื่อว่าท่านจะได้ไม่ไปเสียรู้ใครอีกต่อไปตั้งแต่นั้นเป็นต้นมามารดาของข้าพเจ้าจะทำบุญทุกวัน ท่านสอนพวกข้าพเจ้าพี่น้องเสมอให้ข้าพเจ้าเป็นคนใจบุญทำดีถึงไม่มีกินดีกว่าเป็นคนมีกินเพราะหลอกลวงเอาของคนอื่นมา มารดาของข้าพเจ้าในระยะนี้ไม่ค่อยไปมาหาสู่กับใครๆถ้าถึงวันพระท่านก็ไปถือศีลที่วัดพอตอนสายๆมารดาของข้าพเจ้าก็จะกลับบ้านระหว่างทางท่านเดินไปชนคนแก่ตาบอดคนหนึ่งชายตาบอดคนนี้แกขายลอตเตอรี่ในมือแกถือลอตเตอรี่อยู่มารดาของข้าพเจ้าช่วยพยุงแกให้ลุกขึ้นและขอโทษแกชายตาบอดแกยิ้มแกพูดว่าไม่เป็นไรหรอกฉันก็ขาไม่ค่อยดีคุณครับช่วยซื้อลอตเตอรี่หน่อยสิเหลือใบสุดท้าย มารดาของข้าพเจ้าก็ซื้อลอตเตอรี่กลับบ้านพอถึงวันที่ลอตเตอรี่ออกลอตเตอรี่ก็ถูกรางวัลที่สองทุกๆวันพระมารดาของข้าพเจ้าไปทำบุญตักบาตรทุกครั้งนี่ก็เป็นบุญอย่างหนึ่งถ้าเราสร้างกรรมดีไว้ผลกรรมที่ได้ก็ต้องดีด้วย ในระยะนั้นไม่นานนักครอบครัวนายแสงก็แย่ลงคนงานในอู่ของนายแสงเริ่มไม่ยอมทำรถคนงานเหล่านั้นต้องการค่าจ้างค่าแรงเพิ่มแต่นายแสงไม่ยอมจ่ายเพิ่มคนงานจึงลาออกไปทีละคนสองคนและทยอยกันออกอยู่เรื่อยๆพวกคนงานพากันมาขอคำปรึกษาจากมารดาของข้าพเจ้าว่าจะไปหางานที่ไหนทำกันดีนายแสงพอรู้ว่าคนงานเหล่านั้นมาบ้านข้าพเจ้าก็เดินมาพูดจาด่าว่ามารดาข้าพเจ้าหาว่าที่มารดาข้าพเจ้ารวยขึ้นมาก็เพราะโกงเงินแชร์ของนายแสงไปดูเอาเถิดท่านคนเราถึงกับกลับคำพูดแล้วยังจะพูดจาถักถางให้คนอื่นเขาเสียหายอีกยังมีคนงานสองคนที่ยังอยู่ในอู่ของนายแสงภรรยาของนายแสงเริ่มแต่งตัวแต่งหน้าเพื่อที่จะยั่วคนงานตัวนายแสงเองก็เริ่มดื่มเหล้าทุกครั้งที่กลับบ้านก็เมาหัวราน้ำทุกครั้งไปบางทีก็ไปนอนค้างที่อื่นปล่อยให้ภรรยาของตนเองอยู่บ้าน2 ต่อ 2กับคนงานส่วนลูกสาวของนายแสงก็ขอไปเที่ยวไปค้างบ้านเพื่อนตัวนายแสงเองก็ไม่รู้ว่าลูกสาวของตนไปกับเพื่อนผู้หญิงหรือผู้ชาย ในที่สุดข่าวก็เริ่มกระจายไปว่าภรรยานายแสงได้เสียกับคนงาน ตอนแรกก็ไม่ค่อยเท่าไรเพราะนายแสงไม่เชื่อว่าภรรยาตนเองจะนอกใจนายแสงก็ยังเมาไม้ไม่ยอมกลับบ้านอีกนั่นแหละจนกระทั่งภรรยาของนายแสงเริ่มตั้งท้องแล้วก็หนีไปกับคนงานหนุ่มคนนั้นยังไม่สมใจภรรยานายแสงขนข้าวของทุกอย่างในบ้านของนายแสงไปหมด ภรรยานายแสงได้หนีไปแล้วเงินทองก็หมดแล้วนายแสงเริ่มกู้หนี้ยืมสินคนอื่นไปทั่วจนมีหนี้สินท่วมท้นล้นตัวเมื่อลูกสาวนายแสงกลับมาบ้านทราบข่าวว่าแม่ตนเองหนีไปลูกสาวนายแสงเสียใจมากก็เริ่มเที่ยวเตร่กับเพื่อนต่างเพศเริ่มกินเหล้ากับพวกจิ๊กโก๋ในหมู่บ้านเมาไม้พอกันทั้งพ่อทั้งลูกแต่ลูกสาวนายแสงบุญน้อยถูกพวกจิ๊กโก๋ในหมู่บ้านรุมขืนใจจึงเสียสติไม่เป็นผู้เป็นคนถึงลูกสาวนายแสงจะกลายเป็นคนเสียสติแต่ก็ยังไม่วายที่จะถูกรุมขืนใจอีกจนในที่สุดลูกสาวนายแสงก็ต้องตายเพราะถูกขืนใจนายแสงยิ่งกลัดกลุ้มขึ้นมาอีกดื่มเหล้ามากจนกระทั่งพูดภาษาไทยไม่รู้เรื่องไม่มีใครสามารถห้ามไม่ให้นายแสงกินเหล้าได้ ได้แต่ปล่อยแกให้กินเหล้าต่อไปและตัวนายแสงก็ต้องเดินไปปากทางทุกๆวันเพื่อรอการกลับมาของภรรยาแก นายแสงแกจะข้ามถนนไปข้ามถนนมาจนในที่สุดวาระสุดท้ายของนายแสงก็มาถึงนายแสงถูกรถบรรทุกดินทับตาย ข้าพเจ้าได้ทราบมาว่าในสมัยหนุ่มๆนายแสงก็เป็นหัวหน้าจิ๊กโก๋เกกมะเรกเกเรและชวนเพื่อนๆฉุดผู้หญิงถิ่นอื่นมารุมข่มขืนผลกรรมที่ตามมาทันก็ได้มาตกอยู่กับลูกสาวของนายแสงเองเมื่อก่อนที่นายแสงจะแต่งงานกับภรรยานายแสงก็ไปแย่งภรรยาตนเองมาจากคนรักเก่าของภรรยาตนเองซึ่งในที่สุดภรรยาของนายแสงก็ต้องถูกคนอื่นเอาตัวไปโดยไม่กลับมาอีกเลยข้าพเจ้าจึงเชื่อว่าใครทำสิ่งใดไม่ว่าดีหรือชั่วในชาตินี้ไม่ต้องรอถึงชาติหน้าหรอกไม่วันใดก็วันหนึ่งย่อมได้รับผลตอบสนองไม่ช้าก็เร็ว